สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนอนุบาลราชบุรี จะมีใครกันบ้าง หนูเองชื่อเด็กหญิงเลิศลักษณ์เผยเผ่าเย็น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานิดใหม่นุ่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพรเติมอารมณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์ธวัฒน์พึ่งทัพ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานหินเขางู อยู่ห่างจากตัวจังหวัดราชบุรี ประมาณ 8 กิโลเมตร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ
ฮะ อะไรนะ อุทยานหินเขางู แล้วเราจะได้เจองูหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ
ถ้าอยากรู้ วันนี้เราจะพาไปค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์กัน ได้ยินว่ามีตำนานเรื่องเมืองลับแลด้วยนะ
โอ้โห เมืองลับแล มีจริงหรือเปล่า
ว้าว นี่พวกเราทะลุมิติมาหรือ ดีเลย เรามาค้นคว้าหาข้อมูลด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีกัน
ความเป็นมาของชื่อเขางูนั้น ไม่ปรากฏชัดเจน บางคนกล่าวว่า เดิมมีพญางูใหญ่อาศัยอยู่ บางก็ว่าลักษณะของเทือกเขามีความคดเคี้ยวสลับซับซ้อนคล้ายงูเลื้อย จึงเรียกว่าเขางูนั่นเองค่ะ
อย่างไรก็ตาม การเรียกว่าเขางูนั้น ปรากฏในพงศาวดารสมัยรัชกาลที่ 1 ก็เรียกว่าเขางูมานานแล้ว แต่ที่ปรากฏชัดว่าบริเวณเขางูเคยมีผู้ใช้ประโยชน์ในการตั้งหลักแหล่งทำมาหากินกว่าพันปี เนื่องจากพบซากโบราณวัตถุในถ้ำต่างๆ ที่สำคัญ ซึ่งพบในปัจจุบันสี่ถ้ำบนเทือกเขาค่ะ
งั้นเราไปเที่ยวถ้ำกันเลยค่ะ
ถ้ำจีนตั้งอยู่บนไหล่เขาสูงจากพื้นดิน 60 เมตร มีภาพพระพุทธรูปปูนปั้นประดับบนผนังสององค์ องค์ที่อยู่ด้านในเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา องค์ด้านนอกเหลือเพียงครึ่งองค์ สันนิษฐานว่าแต่เดิมสร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 หรือ 13 ต่อมาได้ถูกดัดแปลงโดยเอาปูนพอกไว้เป็นศิลปะแบบอยุธยา
ถ้ำจามตั้งอยู่ทางตะวันตกของถ้ำจีนสูงขึ้นไป มีภาพสลักบนผนังทุกด้าน โดยเฉพาะผนังด้านทิศเหนือ สลักภาพตอนมหาปาฏิหาริย์หรือยมกปาฏิหาริย์ที่เมืองสาวัตถี ประกอบด้วยพระพุทธรูปแสดงปางต่างๆ โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางสมาธิและปางแสดงธรรม ท่ามกลางต้นมะม่วงมีผล นับเป็นที่นิยมทำกันในสมัยทวารวดี ดังปรากฏในภาพสลักหินและพระพิมพ์ การสร้างภาพตอนมหาปาฏิหาริย์นี้ ได้รับอิทธิพลมาจากเรื่องพุทธประวัติในอรรถกถาภาษาบาลี ลัทธิหินยาน ผนังด้านใต้และตะวันออกเป็นรูปบุคคลปูนปั้น ขี่คอซ้อนกันขึ้นไป ผนังด้านตะวันตกเป็นภาพพระพุทธรูปปางไสยาสน์ เหนือพระพุทธเป็นลวดลายปูนปั้นรูปต้นไม้ สันนิษฐานว่าเป็นต้นสาลวัน อาจหมายถึงเรื่องราวขณะเสด็จสู่มหาปรินิพพาน จึงนับว่าเป็นภาพพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่เก่าที่สุดเท่าที่ค้นพบในประเทศไทย
ถ้ำฤาษีเขางูตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา ห่างจากตัวเมืองราชบุรีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 2 กิโลเมตร ลักษณะเป็นถ้ำหรือศาสนสถานที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา
สมเด็จย่า และพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จประพาสถ้ำฤาษีเขางู วัดราชสิงขร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2499
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เสด็จประพาสถ้ำฤาษีเขางู เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ค่ะ
ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปจำหลัก เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาท ตามแบบพุทธศิลป์สมัยทวาราวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ลักษณะพระพักตร์แบน พระโขนงเป็นเส้นนูนโค้งต่อกันเป็นรูปปีกกาต่อกัน พระเนตรโปน พระนาสิกแบน พระโอษฐ์หนา ขมวดพระเกศาใหญ่ มีรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูม ระหว่างข้อพระบาทมีจารึกอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤต อ่านว่า ปุญญกรรมชรศรีสมาธิคุปตะ แปลว่า พระศรีสมาธิคุปตะเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำบุญ ภายในถ้ำยังมีพระพุทธรูปหินทราย ศิลปะสมัยอยุธยาอีกหลายองค์
ถ้ำฝาโถ ตั้งอยู่ห่างจากถ้ำฤาษีไปทางตะวันตกราว 250 เมตร มีภาพสลักบนผนังทิศใต้ที่สำคัญได้แก่ ภาพพระพุทธรูปไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีประภามณฑลหลังพระเศียรเหนือขึ้นไป เป็นภาพเทพชุมนุมและภาพปูนปั้นรูปต้นไม้ ด้านทิศเหนือเป็นสลักพระสาวกสององค์ องค์ประกอบคล้ายที่ถ้ำจาม คือเป็นภาพพระพุทธประวัติตอนปรินิพพาน ลักษณะการสร้างภาพที่ถ้ำฝาโถ คือพระพุทธรูปหันพระเศียรไปทางปากน้ำ องค์พระพุทธรูปและส่วนประกอบอยู่ด้านซ้ายเทพชุมนุม อยู่เหนือพระพุทธรูปนั้น ใกล้เคียงกับภาพสลักในถ้ำอชันตาในอินเดีย ซึ่งสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 12
ตำนานความเชื่อ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณลุงใจดีท่านหนึ่งที่จะมาเล่าเรื่องตำนานความเชื่อ ให้พวกเราได้ฟัง ขอเชิญพบกับคุณณรงค์คุ้มจิตค่ะ
ความเป็นมาที่ตรงนี้ที่สมัยยังไม่มีเนินดินตรงนี้ จะเป็นโบราณเขาบอกว่าจะมีถ้ำคนเอาถ้วยชามไปแล้วยืมไปเอาไปใช้ไปทำแตกทำอะไรก็ไม่ซื้อมาใช้แล้วก็ไม่คืนของ แล้วถ้ำนี้ก็ปิดเองโดยอัตโนมัติ
แล้วถ้ำนี้คืออะไร
แล้ว เป็นถ้ำภูเขาอะเป็นถ้ำที่เขาจะมีภาชนะพวกถ้วยชามพวกอะไรต่ออะไรอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วนะตามประวัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายายเขาเล่าให้ฟังไว้ ว่าใต้ต้นไทรเนี่ยมันมีต้นไทรแล้วก็มีถ้ำลุงก็เคยมาดูตรงเนี้ยตอนที่เขายังไม่ได้เอาดินมาถมอ่ะมันก็จะเป็นผนังตรงเนี้ยแล้วก็มีเหมือนใครเอาแบบกระจกรถอะไข่ก็มาปิดเป็นโดมอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโดมขึ้นมาแล้วก็พออยู่ๆพอมีงานเขามีงานอะไรเนี่ยเขาดันปรับพื้นที่เพื่ออะไรก็ดันเรื่อยมันเรื่อยมาก็เอาดินมาถมมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเตอร์ก็ดันมาถมอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นสภาพแบบเนี้ยเลยก็เลยตัวนี้ก็มันก็ชี้ไม่ได้แต่ลุงก็เคยมาจับมาทำมาอะไรต่ออะไรดูว่าตรงเนี้ยมันเป็นถ้ำเก่าเขาเรียกว่าถ้ำหอกเมื่อสมัยเมื่อ
แล้วเมืองลับแลคืออะไรคะ
ร้อยปีอะ เมืองลับแลที่เขาก็พูดกันว่าเป็นเมืองลับแล บางคนก็ว่าทางลับแลขึ้นไปตรงถ้ำผาโถ บางคนก็ว่าไม่ใช่ ไปทางถ้ำจีนถ้ำจามแล้วขึ้นไปนั่นน่ะก็เป็นเมืองลับแล แต่ก็มันก็ ไม่รู้แน่ว่าตรงไหนแน่ใช่ไหม แต่ลุงอะเมื่อเด็กๆก็เคยได้ยิน ว่าเป็นเวลานอนอยู่เงี้ยพิพาทรัตพลกลางคืนอ่ะ 4-5 ทุ่ม6 ทุ่มอะไรเงี้ยได้ยินเสียงพิพาทรัตพลอ่ะ เวลาลุกนั่งฟัง ก็ไม่รู้ว่าเสียงนี้มาจากไหนก็เงียบไป แต่เวลานอนปั๊บก็ได้ยินอีกอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าพิพาทรัตพลมาจากไหน ยังไม่แน่ชัดมันยังไม่เป๊ะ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 อย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นเล่าเรื่อง ก็สืบทอดกันมา คนเคยเห็น ทางต้นโพทาง หน้าผาฝั่งนู้นเขาเรียกว่าฝั่งลาดกล้วย ก็มีเคย คนหาบของหาบอะไรลงมา แต่คนก็นึกว่าชาวบ้านธรรมดา หาบของหาบอะไรมาก็ไม่รู้ว่า จริงหรือไม่อะไรไม่ไงพอออกมาปั๊บ คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามเห็นไหม บางคนก็ว่าไม่เห็นไม่เห็นกลับไปไม่เห็นกลับมา มันก็เลยไม่แน่ชัดแต่คนเดินลงมาหาบของลงมาเงี้ยเห็น ไม่มี
พุทธสถานแต่ละถ้ำแห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน เนื่องจากมีลักษณะทางประติมากรรมที่ใกล้เคียงกัน และเมื่อเปรียบเทียบกับงานศิลปะอื่นๆ ก็สามารถกำหนดเวลาของศิลปะบริเวณเขางูนี้ได้ว่า อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-14 นี้เอง เหมือนเมืองสำคัญสำคัญ เช่น เมืองนครปฐมโบราณ คุณลุงครับ ในช่วงที่มีการระเบิดหิน ทราบมาว่า คุณลุงมีเรื่องสนุกสนุกจะมาเล่าให้พวกเราฟังเล่าให้พวกเราฟังหน่อยนะคะ
ครับ ก็ ที่มีการเจาะระเบิดหินกันก็ชาวบ้าน ที่อยู่ในละแวกนี้ ทางอำเภอทางจังหวัดหรือเขาก็จะได้ เขาได้อนุมัติ ว่าครอบครัวที่มีสามีภรรยา สองคน เขาก็ให้5 วา ให้คน ครอบครัวละ5 วา ถ้าใครมีลูกมากมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเขาก็ให้7 วา ทำการเจาะระเบิด หินกัน เจาะก็มีเจาะมือสมัยก่อนเนี่ยเจาะมือตีเหล็กหกหุ่นน่ะเอามารับให้เป็นหน้ามันหน้าสกัดนะแล้วก็ มีการเจาะหิน แบบหน้าผาอย่างเงี้ยก็ มีเจาะ จะมีเหล็กสั้นก่อนก็ยาวประมาณ50 เซนหรือ40 เซนเจาะ ไปก่อนใช้ค้อน ตีแล้วก็หมุนเหล็กไปแล้วก็น้ำหยอดเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเจาะไปเรื่อยๆ จนได้ เหล็กนี้มิดเหล็กน้ำมิดก็เอาออกมา แล้วก็เอาเหล็กที่ยาวกว่าเมตร 50เนี่ยก็ใส่เข้าไป แล้วก็เจาะมือตีตีแล้วก็หมุนเหล็กไปเรื่อยน้ำหยอด แล้วก็วิธีการที่จะเอาที่ขี้ที่เจาะออกมาก็คือว่าเอาผ้าเนี่ยพันไม้ แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็
ค่ะ
ซับ บิดบิดออกแล้วก็เอาขึ้นมาบิดเอามาสะบัด แล้วก็ทำเนี้ยจนมันหมดนะขี้ที่เจาะไว้อะ หมดแล้วก็เจาะใหม่เจาะใหม่จน
ค่ะ
ได้ระยะที่กำหนดไว้อะ ประมาณเมตร 50อย่างเงี้ย
ค่ะ
พอแล้วก็ทำให้ เช็ดให้รูที่เจาะนะมันแห้ง แล้วก็ได้2 รู 3 รูเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำการอัดระเบิด สมัยก่อนเนี่ยนะอัดระเบิดก็คือว่าใช้สายชนวน ถ้าไม่มีผ้าขาวม้า ก็เอาผ้าถุงที่นุ่งที่ขาดมั่งไม่ขาดมั่งเนี่ยเอามาฉีกทำเป็นสายชนวน
แล้วยาว
ยาวก็ประมาณถ้ารูนี้เมตร 50สายชนวนก็ประมาณเมตร 80อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำสายชนวนเอามาห่อ ทำรูปห่อแค่นี้แล้วก็ดึงมาสองคนแล้วก็เอาดินดำเนี่ย โรยทำเป็นสายชนวน แล้วก็ปั่นให้เป็นเกลียวแล้วก็เอาผ้าหุ้มอีกทีหนึ่ง ให้มันแน่นน่ะมันก็เป็นการเสร็จพิธีทำสายชนวน วิธีการอัดระเบิด ก็เอาสายชนวนเนี่ยเอาดินดำก่อนพอรูมันแห้งแล้วก็เอาดินดำเนี่ยรองก้นลงไป แล้วก็เอาสายชนวนให้แย่ลงไป แล้วก็เอาดินดำอ่ะดินปืนเนี่ย ใส่เข้าไปตามกำหนดที่เรากะเกณฑ์ว่ามันหินเนี่ยมันแตกเอาแค่หินแตกหินอะไรเงี้ย แตกเข้าไปแล้วก็เอาดินนาเขาเรียกดินนาดินเนี่ย เอามา ทุบให้ละเอียด แล้วก็ ล่อนเอาเศษ ไม้เศษอะไรออกเหลือแต่เป็นดินล้วนๆแล้วก็เอามาใส่รู แล้วก็ กระทุ้งกระทุ้งตอกให้มันแน่น แล้วก็อัดแบบเนี้ย2 รู 3 รูแล้วก็ อัดไป แล้ววิธีการระเบิดก็คือว่า บางทีก็จุดกันสองคน นะสายชนวนปอก ออกมาแล้ว แล้วก็ บางคนก็ใช้ธูป บางคนก็ใช้บุหรี่ จุดก็พร้อมๆกัน ก็นับเอานะจุดก็จุด พูดนี่พูดพูดก็จุดมันไล่เลี่ยกัน แล้วมันก็จะระเบิดภายใน นาทีหรือนาทีกว่าๆแล้วสายไหม้ลงไปบางทีแล้วแต่ดินชนวนว่ามันเป็นดิน จุดไวหรือไม่ไวอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ระเบิด ออกมาตุบแล้วก็วิธีการระเบิดเสร็จแล้ว ก็มีเอาค้อน 12 ปอนด์มั่งโดยมากก็ใช้ 12 ปอนด์หรือ 24 ปอนด์มาตีหินให้มันแตก ให้เป็นขนาดที่คนยกไหว ก็ขายให้รถ10 ล้อ6 ล้อตามที่พวกกรุงเทพจะมาซื้อแต่เนี้ยก็ขายออกไป
แล้วเขาเลิกทำระเบิดหยุดเมื่อไหร่คะ
เลิกระเบิดลุงจำวันที่แน่นอนไม่ได้เพราะเลิกคือว่าเขาห้าม ทางรัฐเขาห้ามการเจาะระเบิด เพราะตอนนี้มันไม่ใช่การเจาะมือแล้ว เป็นการเจาะเครื่องเจาะเครื่องที่ทันสมัยขึ้น แล้วตรงนี้มันเป็นสถานที่สถานวัตถุโบราณเยอะ เขาก็เลยห้ามไม่ให้ทำการระเบิดให้ย้ายสถานที่ไประเบิดแห่งใหม่
ค่ะ
ปีอะไรก็ไม่อยากระบุ <laughs> มันจำแม่นไม่ได้ มันจำไม่แม่นอะจำสถานที่วันเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้ แต่รู้ว่าเขาห้ามเจาะก็ประมาณ20 กว่าปีหรือ30 ปีประมาณนี้แหละ
โอ้
ตอนเนี้ย
ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะทั้งน่าสนุกและ
ครับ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 
น่าติดตามมากเลยค่ะ
จ้า
อ้าว เรากลับมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วนี่คะ
สำหรับจุดที่ห้ามพลาด คือสะพานเลียบแม่น้ำทอดยาวสำหรับเดินชม พร้อมกับถ่ายภาพชิลๆไว้ลงโซเชียลค่ะ บอกเลยว่าแค่มุมนี้ก็ได้รูปอัพยาวๆกันแล้ว ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นแหล่งอาศัยของหิ่งห้อยนับหมื่นตัว ใครที่มาเช็คอินในช่วงค่ำๆเนี่ย รับรองความฟินเลยละค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะขึ้นรถราง ไปเยี่ยมชมอุทยานหินเขางูกันนะคะ
สวัสดีครับ พวกเราเด็กอนุบาลนะครับ วันนี้ขออนุญาตถามพี่ไกด์เกี่ยวกับการแนะนำสถานที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Could you recommend the landmark here?
Okay, well, so here are the bridge over the pond. Okay, and there are more the corridors along the valley. And as you see, here are the pond at the middle of the valley.
What are the activity?
Recommend right here.
Okay, well, so we have the paddle that we can paddle all in the pond here, and we provide the fish food, and other we have shuttle bus. We other provide the tour guide, which are students from Tesaban Khao School. We are all welcome tourists to, and we are very happy you to enjoy here. ขอบคุณค่ะ
Thank you. ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขางูค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปกราบไหว้กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ปัจจุบันอุทยานหินเขางู เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว พวกเราเชื่อว่าอุทยานหินเขางู จากวันวานสู่ปัจจุบัน คงจะอยู่ในใจของทุกคน ผ่านมาราชบุรี อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมกันนะคะ